สวัสดีค่ะ Quick Review วันนี้เราจะมานำเสนอไมโครโฟน Boya BY XM6 S2 2.4 GHz Dual Channel Wireless Microphone กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกัน อุปกรณ์ด้านในก็จะประกอบไปด้วยคู่มือ ส่วนด้านหลังเขาจะมีสติกเกอร์มาให้นะคะ อันนี้เป็นฟองน้ำนะคะสำหรับไมค์ลาวาเลีย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลิปหนีบไมค์ลาวาเลีย ตัวนี้จะเป็น Dead Cat นะคะ เอาไว้สวมไมโครโฟนนะคะ มีถุงสำหรับใส่ของมาให้ ในกล่องจะมีสายเชื่อมต่อมาให้นะคะ ก็คือจะมี TRRS นะคะ เอาไว้ใช้สำหรับโทรศัพท์ และ TRS นะคะ กับ TRS ตัวนี้จะเอาไว้ใช้กับกล้อง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายไมค์ลาวาเลีย 2 เส้นสำหรับไมค์2ตัว ไมค์ลาวาเลียตัวนี้เขาก็จะให้ฟองน้ำมาให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลิปหนีบนะคะ ก็คือให้มา 2 อันสำหรับหนีบไมค์ลาวาเลียติดกับปกเสื้อนะคะ เอาไว้เวลาเราจะเก็บสายนะคะ หรือว่าเก็บไมค์ไม่ให้คนอื่นเห็น ตัวนี้นะคะจะเป็นสาย USB Type C จะเอาไว้ใช้สำหรับชาร์จนะคะ มีมาให้ 3 เส้น 3 อุปกรณ์ ตัวนี้เรามาดูที่ตัวไมโครโฟนกันนะคะ ตัวไมโครโฟนจะเป็นรูปแบบไมค์ wireless คลื่นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ตัวไมค์ wireless เนี่ยจะเป็น 2 ตัวส่งก็คือตัว transmitter 2 ตัว แล้วก็ 1 ตัวรับเป็น receiver 1 ตัว ตัว receive ด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิด ปุ่มเปิดกับปุ่ม mute จะเป็นปุ่มเดียวกัน แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียง หน้าจอของเขานะคะจะเป็นในรูปแบบ LED สวยสว่าง แม้ในที่มืดก็ยังมองเห็นนะคะ ตัวด้านบนของไมค์นะคะก็จะมี Line out เอาไว้ต่อกับอุปกรณ์ที่เราจะเอาไว้ใช้อัดเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่ากล้อง ช่องหูฟัง ช่องนี้จะเอาไว้สำหรับมอนิเตอร์เสียงนะคะ สามารถฟังเสียงแบบเรียลไทม์ได้เลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นคลิปหนีบเอาไว้หนีบไว้กับบนหัวกล้องได้เลย ก็คือหนีบไว้กับ hot shoe กล้องได้เลย ส่วน transmitter นะคะ หรือตัวส่งสัญญาณ ด้านข้างจะเป็นเหมือนกันก็คือปุ่ม power เปิดเครื่องกับปุ่ม mute จะเป็นปุ่มเดียวกัน แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียง หน้าจอก็จะเป็น LED สีฟ้าเหมือนกันนะคะ ทั้ง 3 ตัว เวลาที่เราพูดนะคะ ก็คือสามารถพูดใส่ไมค์ด้านบนได้เลย เวลาที่เราขยับสเกลก็จะทำงาน เราสามารถพูดใส่ไมค์ด้านบนได้เลย ถ้าเราอยู่ในที่ที่เสียงดังนะคะ เราสามารถใช้ตัว Dead Cat นะคะ ปิดเสียงใส่เข้าไปแบบนี้ได้ เข้าไปก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ หรือถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเห็นว่าเราใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะคะ อยากจะเก็บตัวไมค์ไว้จะห้อยแค่สายเพราะว่าเห็นว่าเกะกะ เราสามารถใช้สายลาวาเลียตัวนี้ที่เขามีมาให้ในกล่องสามารถเสียบเข้าไปช่องด้านบนไมค์อินแบบนี้ได้ เวลาที่เราพูดนะคะ มันก็จะส่งสัญญาณมาหาตัว receive เวลาที่เราพูด receive ก็จะทำงาน สเกลก็จะขึ้นนะคะแบบนี้ เจ้าตัวไมค์ wireless ตัวนี้นะคะ สามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลถึง 100 เมตรนะคะ โดยไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะ ที่โล่งๆก็คือส่งสัญญาณได้ไกลเลย 100 เมตร ตัวไมโครโฟน transmitter หรือ receive นะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ มีแบตเตอรี่ built-in มาให้ด้านใน เวลาที่เราใช้เนี่ยก็สามารถชาร์จแบตผ่านช่องด้านข้างด้านนี้ได้เลย จะเป็น USB Type C โดยใช้สาย Type C ในกล่องของเขานะคะ ที่เขาให้มาชาร์จแบตผ่านตัวอุปกรณ์ได้เลย ซึ่งสามารถใช้งานได้นาน 7 ชั่วโมงต่อการชาร์จแบต 1 ครั้งนะคะ ถือว่าใช้งานได้ยาวเลย ตัวความยาวของอุปกรณ์นะคะ ตัวความยาวของอุปกรณ์เนี้ยจะอยู่ที่ 6 เซนติเมตร เมื่อเราหนีบเข้ากับปกเสื้อเนี่ยก็จะไม่ใหญ่เทอะทะ และน้ำหนักของตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ 32 กรัม ถือว่าเบามาก เวลาหนีบกับปกเสื้อแล้วก็จะไม่ทำให้เสื้อย้วยหรือเสื้อยานได้ ไมโครโฟน Boya นะคะ BY-XM6 S2 นะคะ เป็น 2 ตัวส่ง 1 ตัวรับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ